สวัสดีครับทุกคน Aomsin for fun and variety นะ เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไม่ได้แล้วครับ ต้องลองนะครับ คลิปนี้จะมารีวิว ครั้งแรกกับ Limited Edition Oreo Coca-Cola นะครับ Zero Sugar นะ ไม่มีน้ำตาลนะครับผม เป็นโค้กซีโร่นะครับ โอริโอมันจะรสชาติเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นขอเทใส่แก้วก่อนนะ สีมันจะเหมือนโค้กโคคาโคล่าทั่วไปไหม Limited Edition นะครับ Edition Oreo Coca-Cola ผมแช่เย็นมาแล้วนะ เห็นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยลอง ขอลองวันนี้แหละ ซื้อมาแช่ในตู้เย็นไว้2 คืนแล้ว เฮ้ย มันอร่อยดีนะครับ ได้กลิ่นด้วยเนาะ ได้กลิ่นมันกินโอริโอด้วย รสชาติของโคล่าก็จะเบาลงนะครับ ก็จะเพิ่มกลิ่นของโอริโอ รสชาติโอริโอเข้ามาด้วย จะมีความซ่าของโคล่านะครับ อร่อยเลยนะครับเนี่ย อร่อยจริง หวานไหมหวานครับผม หวานแบบไม่มีน้ำตาลว่างั้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหวานได้ยังไง มาดูว่าเขามีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างนะฮะมีคนอยากลองชิมนะครับ ชิมด้วยกัน อร่อย เหมือนโอริโอผสมโคลา
แต่จะโคลา
โค้ก Creation Oreo นะฮะกระป๋องนี้ขนาดราคา 17 บาทนะครับ 325 มิลลิลิตรนะครับ ปริมาณ 325 มิลลิลิตร ผมกำลังหาส่วนผสมนะครับ อันนี้บริษัทผู้ผลิต ข้างบนนี่เป็นข้อมูลโภชนาการ อันนี้ก็เป็นคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งกระป๋อง ผมกำลังวกกลับมาที่เดิมแล้ว Best Try Forever Unlimited Time ผมหาส่วนประกอบส่วนผสมไม่ได้ ไม่มีในกระป๋องเหรอ นะไม่มี นี่ไงส่วนประกอบสำคัญ สารให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ สีธรรมชาติ สารควบคุมความเป็นกรด สารให้ความหวานนะ ซูคราโลสและแอซิลัสอ่านยังไงไม่ออกนะครับ วัตถุกันเสียก็มีแค่นี้นะมันไม่ได้ซ่าเหมือนโคลาปกตินะครับ แต่โดยส่วนตัวก็อร่อยนะครับผม ไปลองดู เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาโอริโอที่เป็นขนมโอริโอนะครับ เป็นก้อนๆนั่นแหละ คุกกี้นั่นแหละ มารีวิว คู่กัน สวัสดีครับ